ครับสวัสดีเช้าเช้าวันที่แปด สิงหาคม วันนี้ ตอนเช้านี้จะพามาดู ต้นว่าน นะครับ ต้นนี้คือ เรียกว่า พญาแย่แย้หรือต้นแย่แย้นะครับจะเป็นมันแตกหน่อสวยมาก แตกหน่อ ดูดูครับ นี่แตกหน่อแตกยอดคล้ายหน่อไม้ป่ะ สวยๆสามหน่อแตกออกมา นี่ ขอมาจาก ไอ ธนาคารธกส เพื่อลอง ไม่ได้ขโมยครับขอครับเนี่ย ขอจากยามยามเลยให้ เออเห็นมันสวยดี ถามยาม ต้นพญาแย่แย้ ต้นแย่แย้ ใบเขาจะสวยนะดูใกล้ เช้านี้ดูว่านกัน ที่บ้านเดอะซันปลูก ปลูกไว้ นานแล้ว ห้าหกปีแล้วมั้ง ตอนเดินได้นะ สวยนะใบเขา ใบเขาสวย นี่หน่อเขา อยากเห็นให้เห็นหน่อเขานี่แหละ สวยนะ พุ่งขึ้นมาปื๊ด อืม สวยสามหน่อ พุ่งปลื้ดปลูกง่ายครับต้นนี้ปลูกง่าย ก็ หักไปชำก็ติดแล้วเนี่ย หักกิ่งหักอะไรไปชำหรือจะเอาตรงโคนก็ได้ เอาตรงโคนไปปลูกก็ได้ ปลูกง่าย ปลูกดีกับบ้านนี่แตกหน่อมัน แตกหน่อมา ดูนี้ช่วงนี้พาดูว่านก่อนเช้าเช้านี้ นี่ว่านแย่ต้นใหญ่ ใบมันสวยนะครับอันนี้อันนี้ยังไม่สวยลายยังไม่สวย ถ้าเขาแก่แล้วจะสวย ลายนะ เดี๋ยวพามาดูนี่ดีกว่า นี่ถ้าเขาแก่แก่จัด ใบเขาจะออกลายลาย สวยมาก สวยสวยสวย เห็นมันสวยแล้วครับขอมา ขอลุงยามมา เมื่อก่อนเนี่ยชอบว่านมาก ตอนที่ตอนที่ยังไม่ป่วยนะตอนที่เดินได้ปลูกปลูกเยอะเลยว่าน ว่านอะไรเยอะแยะ แต่ก็แปลกเนาะ ป่วยตั้งห้าหกปี หายมาแล้วก็ เขายังอยู่นะ ไม่หายไปไหน นี่ใบเห็นไหมสวยนะใบยิ่งแก่ยิ่งสวยนะ อืม เป็นตัวเลขหรือเปล่าเออเขาให้โชคนะ แย่ๆเนี่ยเขาให้โชคนะ ดูดีครับเนี่ยอืมเผื่อมีโชคด้วยกัน <laughs> พูดไปงั้นแหละ นี่คือพญาแย่แย้ ส่วนส่วนต้นนี้ก็คือต้นจันผา ปลูกเหมือนกัน ต้นจันผานี่ก็ปลูกปลูก เอามาปลูก วิธีปลูกก็แสนง่ายนะถ้ามีหินเนี่ย เอาเขามาเสียบแล้วก็เอาหินครอบครอบครอบ เขาจะติดง่ายอายุก็โอ้หลายปีนะ อายุหลายปียืน เนี่ยเหมือนต้นเนี้ยต้นนี้ก็หลายปีแล้ว ก็ห้า หกเจ็ดปีแล้วที่ปลูกตั้งแต่ว่า ทำบ้านมานะ บ้านหลังนี้ ให้ดู บ้านนะโอ้หลังคาก็ นี่ละไม่ค่อยดีแล้วดิบ้าน นะอยู่ในนี้แหละ หกปีอยู่ในนี้แหละไม่ได้ไปไหนเดินไม่ได้นะ อยู่ในบ้านหลังนี้ อยู่นี่ปลดล็อก เหมือนออกจากคุกแล้ว ไม่เป็นไร หายแล้วก็ดีใจกับตัวเอง ส่วนต้นนี้ก็ ต้นไทรเกาหลีว่านะ ต้นไทรเกาหลี เออก็สวยอีกแบบกัน นี่ ไทรเกาหลีจะเป็นแบบนี้ซื้อมาแล้วนี่ซื้อมา น่าจะหลานแหละซื้อมาปลูกให้ หลานสาวซื้อมาปลูกให้ ไทรเกาหลีเนี่ย มาดูอีกว่านหนึ่ง ส่วนนี้เป็นว่านดอกเงินเขาเรียกกันนะ คล้ายๆหัวจะคล้ายๆไอ้กุมารทอง ดอกเขาสีขาวสวยมาก ว่านนี้ ดอกเขาออกสีสีขาวบานนาน สวยมากเหมือนกัน นะ ก็ ปลูกความสวยงามแล้วก็ ในอีกตำราหนึ่งเขาว่า ให้โชคประมาณนี้แหละ ถ้าออกดอกแล้วเขาจะมีโชคเนี่ย ก็ เลี่ยงไม่ได้เมื่อก่อนผมก็เป็นคนชอบเล่นเสี่ยงโชคไงก็เลยปลูก เป็นหอยเสี่ยงโชค มาดูต้นนี้อีกต้นหนึ่งนี่ น่าจะรู้จักกันดีนะ เนี่ย เห็นปุ๊บน่าจะรู้จักกันดีหรือเปล่า เนี่ยนี่ดอก นะ รู้จักกันไหม นี่เขาเรียกว่าเอี้ยงไหมนาเออ ทางเหนือเรียกเอี้ยงไหมนา เนี่ยสวยดอกเพิ่งออกนะ ดอกกำลังบานเลย แป๊บขอเอามาดูแป๊บอืม นี่สวยๆเลยเอี้ยงไหมนา สวยไหม นี่ต้นเขาสวยคดงอโค้ง ลักษณะต้นเขาจะเป็น คดคดงองอโค้งโค้งมันจะสวยต้นแดงเป็นลำ เหมือนไผ่เหมือนไผ่กวนอิมเนี่ย นี่นะ แตกหน่อมาเหมือนกันสวย ใส่กระถางไว้อืม เยอะว่านบอกแล้วเยอะอืมพูดทั้งวันไม่หมดว่าน ชอบธรรมชาติ เห็นไหม เขาจะคดคดงองอ ใบแตกมาคดคดงองออ้อมคดเลี้ยว ดูแล้วสวยงาม สำหรับเอื้องไหมนานะ มาดูต้นนี้ ต้นนี้เขาเรียกว่าต้นกุมารทอง หรือต้นแสงอาทิตย์นั่นแหละดอกแสงอาทิตย์ตอนนี้เป็นดอก บอกมาหมดละ เหลือแต่ใบ ดอกจะบานฤดูแล้ง มีนาเมษาเหมือน ตอนนี้ใบดำกึบเลย สวย ดำมึ่ม ปลูกเยอะ นี่ ปลูกไว้เยอะ ทางวัดทางโรงเรียนขอไปก็ ขุดไปปลูก แทนตรงนี้นี่ ชูชันก็ต้นจันผา สวย สุดท้ายต้นนี้ถ้าไม่พูดก็ไม่ได้นะ ต้นนี้ เขาเรียกว่า ตะบองเพชรหูกระต่ายประมาณนี้ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่ง ใบเสมา กินได้นะเนี่ย รสชาติเขาจะออก ขมขมเปรี้ยวๆ ตัวนี้กินได้กินสด เขาจะมีหนามนะต้องระวังเวลาจับ ปลูกง่ายติดง่าย เต่าชอบกินเต่าที่เขาเลี้ยงเขาเรียกว่าเต่าอะไรนะ ผมก็ยังไม่รู้เต่าอะไรที่เขาเลี้ยง นั่นแหละ ชอบกินใบมันนะ คนก็กินได้ ใบเสมา ตะบองเพชร หูกระต่ายหรือใบเสมา เป็นว่านที่ว่า อึด ทนตายยาก นำเข้ามาจาก ไอแอฟริกาใต้ประมาณเนี้ย ไป ดูคร่าวๆจาก เก็บความรู้นะ นี่ จะเป็นแบบนี้ หูกระต่าย เช้านี้พามาดูว่านนะครับ เดี๋ยวว่างๆจะพาไปดูธรรมชาติมั่ง <laughs> ขาเริ่มดีขึ้นนะวันนี้ น่าจะลุยได้แล้วมั้ง มีความสุขนะเดินเช้ามาดูว่าน ถ้าเราหายเราป่วยเราเป็นอะไร ใช้ธรรมชาติบำบัดนะครับคุณผู้ชม ใช้ธรรมชาติบำบัดเรา อย่าไปเครียดอย่าไปซีเรียสอะไรเยอะแยะ แฝงไปโดยเอ ต้น อย่างไหมนานะ เยอะแยะธรรมชาติในบ้านที่เก็บรักษา มาถึงตรงนี้ก็ ก็เป็นเป็นจันผาแหละ อย่างไหมนานี่เขาทนนะ นี่ที่กำลังขึ้นตอนนี้นี่ ประมาณนู่นแหละ สี่ห้าเดือนเขาจะ สูงชันขึ้นไปถ้างอมปุ๊บเขาจะ กิ่งเขาจะเป็นแบบเนี้ยนี่นี่คดงอเนี่ยเขาจะไป คดเลี้ยวไป ออกต้นสีแดงแล้ว คือเขาแก่แล้วจะออกต้นสีแดงลำต้น อย่างไม่น่าชนิดนี้ นี่ต้นอ่อน ต้นอ่อนเขาจะขึ้นสีขาว เนี่ยจะพุ่งขึ้นสูงอยู่แล้วเนี่ย พอสูงปุ๊บ เขาจะคดละคดแบบเนี้ย สวย พอเขาคดแล้วสวย พอสวยแล้วเริ่มออกดอก ต้นแก่ ความสวยงามก็เก็บไว้เก็บรักษาไว้นะ ความสวยงามเขามีในตัวซ่อนไว้ ชอบ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณครับ
ยินดีต้อนรับสู่อ้อมกอดเมียงแป้ อยากให้มาแลมาพ้อเมียงแป้แต่นา คนงามน้ำใจงามกิริยาวาจา งามทั้งใบหน้า มาเชิญมาแอ่วกัน
ยินดีจัดนักถ้าหากว่าปัก ใจปอง เป็นปีเป็นน้องเกี่ยวดองคล้องใจ จริงแน่ อบอุ่นท่ามกลางขุนเขาช่อแฮสุขใจถ้าได้มาแล แอวเมียงแป้ ด้วยกัน
มาพักกายและใจเอาไว้ที่เมืองแพร่ธรรมชาติแท้ๆที่เมืองแพร่มีหลากหลาย คุ้นเขาถิ่นถ้ำลำน้ำใส ยินดีต้อนรับจากใจชาวเวียงโกไซนั้นใจงาม
คนแป้นั้นมีดีตรงที่น้ำใจ ลองพอดูได้บ่มีจุภัยแน่แน่ ฮู้ก็ว่าพระหลอฮักแต่ลูกหลานเมียงแป้ก็ฮักแต่เมียนกัน
มา พักกายและใจเอาไว้ที่เมืองแพร่ธรรมชาติแท้ๆมีหลากหลาย ภูเขาถิ่นถ้ำลำน้ำใส ยินดีต้อนรับจากใจชาวเวียงโกไซน้ำใจนา
คนแปนั้นมีดีตรงที่น้ำใจ ลองพอดูได้บ่มีจู้ไผ แน่แน่ ฮู้ก็ว่าพระลอฮักแต่ลูกหลานเมียงแป้ก็ฮักแต่ เมียงกัน
อบอุ่นท่ามกลางภูเขาช่อแฮสุขใจถ้าได้มาแล แอวเมียงแป้ ด้วยกัน ยินดีต้อนรับสู่